รวมคำศัพท์เกี่ยวกับน้ำหอม ดูคลิปนี้จบรู้เรื่องแน่นอน Longevity Longevity ก็คือการติดทนของน้ำหอมนั่นเองนะก็คือพอฉีดกับผิวเราแล้วฉีดกับเสื้อผ้าเราแล้ว ติดทนไปกี่ชั่วโมงไปกี่วันอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ longevity นั่นคือการติดทน protection protection ก็คือการกระจายกลิ่นของน้ำหอมนั่นเองก็คือการที่น้ำหอมอยู่บนผิวเราแล้วมัน protection ออกไปเท่าไหร่ และ protection การกระจายระยะ 1 เมตร 2 เมตร อะไรก็ว่ากันไปนะ นี่คือการกระจายกลิ่นนั่นเอง Sillage Sillage หลายๆ คนอาจจะสับสนกับ protection นะครับ sillage ก็คือการที่ น้ำหอมมันระเหยทิ้งไว้ในอากาศอยู่นานเท่าไหร่ เหมือนการที่เราเดินไปแล้วตัวไปแล้ว แต่น้ำหอมเนี่ยยังอยู่ที่เดิมอยู่เลย ตัวเนี่ยเดินหน้าไปแล้วน้ำหอมนี่คือทิ้งไว้ตามหลังนั่นก็คือการ sillage นั่นเองนะครับ blind buy blind buy คืออะไรก็คือการที่เราไปซื้อน้ำหอมตัวนั้นโดยที่ไม่ได้test กลิ่นไม่ได้ลองกลิ่นมาก่อนเลยก็คือแบบ วัดดวงเลยก็คือซื้อไปเลยนะว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ มาลุ้นกันอีกทีนั่นก็คือ blind buy นั่นเองครับ flanker flanker คือการที่น้ำหอมหนึ่งตัวที่ผลิตออกมาแล้ว แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนปรุงขึ้นมา ใหม่อีกในพื้นฐานกลิ่นตัวเดิม อย่างเช่น Yves Saint Laurent Y นะครับ ก็จะมีตัว EDT ออกมาใช่ไหมทีนี้ EDT ก็มาเป็น EDP แล้วก็มาเป็น Le Parfum นั่นคือการ flanker น้ำหอมนั่นเองนะก็คือเป็นการต่อยอดจากน้ำหอมตัวเดิมตัวดั้งเดิมนะครับ เพิ่มเติมกลิ่นที่มันมีความแตกต่างจากเดิมเข้ามาเล็กๆ น้อยๆ ต่างกันไปนิดๆ หน่อยๆ Discon หรือว่า Discontinue Discon ก็คือการที่น้ำหอมตัวนั้นได้มีการยกเลิกการผลิตนะครับก็คือจะไม่ผลิตอีกแล้วสิ้นสุดการผลิต น้ำหอมดีไซเนอร์ น้ำหอมดีไซเนอร์ก็คือเป็นแบรนด์ที่ไม่ได้ผลิตแค่น้ำหอมอย่างเดียว คือก่อนหน้านี้เขาก็อาจจะมีการผลิตเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับ แล้วค่อยมาผลิตน้ำหอม อย่างเช่น Gucci Chanel Dior Tom Ford อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ น้ำหอม niche น้ำหอม niche ก็คือแบรนด์ที่ผลิตแต่น้ำหอมอย่างเดียวที่เปิดตัวมาเพื่อที่จะขายน้ำหอม เท่านั้นไม่ได้มีเหมือนดีไซเนอร์ที่จะขายเสื้อผ้าอะไรมาก่อนนะครับก็คือเกิดมาเพื่อขายน้ำหอมเท่านั้นตรงๆเลย น้ำหอม niche ส่วนมากก็จะมีราคาค่อนข้างสูงหน่อยเพราะว่าเขาจะมีการคัดเลือกวัตถุดิบที่มีความแบบ top form มาใช้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเนี่ยก็จะมีความ เฉพาะทางเฉพาะตัวนี่ก็จะเป็นข้อแตกต่างกันระหว่างน้ำหอม niche กับน้ำหอมดีไซเนอร์นั่นเอง น้ำหอมกล่องซีลกล่องซีลคืออะไรนะฮะก็คือ น้ำหอมที่ขายกันปกตินะฮะมีซีลพลาสติกหุ้มนะครับ แล้วก็สีกล่องก็คือเป็นที่เหมือนที่ขายกันตามปกติทั่วไปตามห้างนะครับ นั่นก็คือน้ำหอมกล่องซีลนั่นเอง น้ำหอม tester นะครับมาคู่กันเลยนะ tester คืออะไร tester ก็คือตัวที่มันมีไว้สำหรับ tester ในเคาน์เตอร์นั่นแหละนะครับ ก็คือทีเนี้ยมันจะแตกต่างจากกล่องซีลตรงที่กล่องนะครับ รูปร่างของกล่องจะไม่เหมือนกันแล้ว จะไม่มีซีลพลาสติกหุ้มแล้ว แล้วก็สีสันของกล่องเนี่ยจะไม่ได้สวยงามเหมือนกล่องซีลนะ กระดาษกล่องของกล่อง tester เนี่ยก็จะมีความแตกต่างนะ ส่วนมากมันก็จะเป็นกล่องสีขาวๆไปเลยเรียบๆหรือเป็นสีเหมือนกระดาษลังสีออกน้ำตาลน้ำตาลก็มีนะครับความแตกต่างกันก็เหมือนเหมือนกันนะครับ น้ำหอมตัวเดียวกันกลิ่นเหมือนกันคุณภาพเดียวกัน แตกต่างกันแค่ที่กล่องเท่านั้นเอง หรือว่าที่ขวดเนี่ยบางรายการบางตัวเนี่ยก็จะไม่ได้มีฝามาให้นะครับสำหรับของ tester Top Note Top Note คืออะไรนะครับ น้ำหอมเวลาที่เราฉีดลงไปบนเสื้อผ้าหรือผิวของเราเนี่ย มันจะมีการปรับเปลี่ยนกลิ่นไปตามระยะเวลานั่นเองนะ คือมันไม่ได้จะเป็นกลิ่นเดียวไปตลอดนะส่วนมากนะครับ แต่ถามว่าน้ำหอมที่ เป็นกลิ่นเดียวตลอดเลยมีไหมมีนะเขาเรียกว่า linear นะครับ เป็นน้ำหอม linear fragrance นั่นเองคือฉีดปุ๊บกลิ่นจะไม่เปลี่ยนยาวๆไปตลอด แต่ถ้าส่วนมากจะมีการเปลี่ยน layer กลิ่นไปเรื่อยๆนะครับ top note ก็คือกลิ่นแรกที่เราจะได้ทำความรู้จักกับน้ำหอมตัวนั้น เป็นในช่วงแรกในช่วงเวลาแรกไม่เกินสัก 5 นาทีนะครับส่วนมากจะเป็นกลิ่นที่มีโมเลกุลเล็กนะครับ อย่างเช่นพวกผลไม้ พวก citrus ต่างๆนะครับเป็นเลมอน เป็นมะกรูด เป็นแอปเปิลอะไรเงี้ย พวกเนี้ยนะครับ จะเป็นช่วง top note ซะมากกว่า จะมีระยะเวลาอยู่ได้ไม่เกิน 3-5 นาทีประมาณนี้นะครับ Middle note Middle note จะเป็นกลิ่นที่เราได้รู้จักกับมันในช่วงกลางนั่นเองนะ ต่อจาก top note นะ ส่วนมากจะเป็นกลิ่นของ lavender floral นะ เป็นพวกแบบดอกไม้บ้างนะครับ หรือว่าจะเป็นแนวเครื่องเทศอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วงกลางก็จะส่วนมากน้ำหอมจะทำเป็นประมาณนี้ เขาก็จะอยู่ในผิวเราอย่างมากเลยไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับ Base note Base note ก็คือกลิ่นในช่วงท้ายที่น้ำหอมจะอยู่ติดกับเราไปจนมันหมดกลิ่นนั่นเองนะ ส่วนมากเลยจะเป็นโน้ตที่มีโมเลกุลใหญ่นะครับถ้าใครเรียนเคมีเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าอะไรที่มันมีโมเลกุลใหญ่ๆเนี่ยมันจะอยู่ได้นานมากๆนะครับในเรื่องกลิ่นส่วนมากก็จะเป็นวานิลาคาราเมล หรือว่าจะเป็นกลิ่นหนังกลิ่นไม้กลิ่นมัสพวกนี้ก็จะอยู่ในช่วง base note ของน้ำหอมนะครับ เป็นโมเลกุลที่ใหญ่ก็จะมีการติดทนอยู่ได้นานที่สุดของส่วนประกอบที่เอามาทำน้ำหอมนั่นเอง SOTD SOTD เป็นคำย่อมาจากคำว่า Scent of the Day นะครับก็คือน้ำหอมที่เราใช้ในวันนี้อะไรเงี้ยส่วนมากในกลุ่มน้ำหอมก็ใช้กันนะแบบวันนี้มันลงว่า SOTD ของฉันเป็น Diptyque Fleur de Beau อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยนะครับคือน้ำหอมที่เราใช้ในวันนี้ EDT EDT ก็คือย่อมาจากคำว่า Eau de Toilette นั่นเองนะครับก็คือมันเป็นชนิดของน้ำหอมนั่นเองคือบอกความเข้มข้นของน้ำหอมส่วนมาก Eau de Toilette น้ำหอมเนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์นะถ้าถามว่ามันเป็นแบบนี้เสมอไปไหมมันก็ไม่เสมอไปนะจริงๆมันมีน้ำหอมที่ผสมกับน้ำก็มีนะก็คือเป็นเขาเรียกว่า water base นั่นเองนะครับก็คือเป็นน้ำหอมแล้วก็น้ำแต่อันเนี้ยจะใช้กับน้ำหอมที่ผสมกับแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับก็คือจะมีปริมาณ ความเข้มข้นของหัวน้ำหอมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5-15% นะครับก็คือ EDT จะมี 5-15% แต่ต้องบอกก่อนนะว่าความเข้มข้นไม่ได้เกี่ยวกับการติดทนอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะต้องบอกไว้ก่อน EDP ก็ย่อมาจากคำว่า Eau de Parfum หรือว่า Eau de Parfum นั่นเองนะครับตอนนี้ก็จะมีความเข้มข้นของน้ำหอมมากขึ้นไปอีกก็คือ 15-20% นั่นเอง Parfum หรือ Parfum นะครับก็จะเป็นระดับความเข้มข้นของน้ำหอมที่มีปริมาณความข้นอยู่ที่ 20-30% นั่นเอง Extrait de Parfum ตัวนี้ก็คือถือว่าเป็นความเข้มข้นที่มากที่สุดแล้วนะครับก็คือจะมีความเข้มข้นตั้งแต่ 30-40% เลยส่วนมาก Extrait de Parfum เนี่ยก็จะมีการติดทนที่ดีเยี่ยมมากๆเลยนะแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าทุกอย่างไม่ได้อยู่ที่ความเข้มข้นของน้ำหอมนะว่าน้ำหอมตัวนั้น มันจะติดทนได้ดีแค่ไหนนะมันอยู่ที่โน้ตกลิ่นส่วนประกอบที่เอามาปรุงในน้ำหอมนั่นเองตัวอย่างนะครับมีน้ำหอมอยู่2ตัวนะครับตัวแรกอ่ะเป็นกลิ่น citrus เป็นกลิ่นเลมอนมะนาวมะกรูดอะไรเงี้ยกลิ่นชากับอีกตัวหนึ่งเนี่ย เป็นกลิ่นของหนัง leather เป็นวานิลาอะไรเงี้ยสองตัวเนี้ยเป็น EDP เหมือนกันแต่ พวกกลิ่นวานิลากลิ่น leather กลิ่นหนังเนี่ยอยู่ได้แบบข้ามวันแต่ว่าตัว citrus เนี่ยอยู่ได้แค่ประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับมันก็อยู่ที่โน้ตส่วนประกอบที่เอามาใช้น้ำหอมตัวนั้นครับน้ำหอม vial คืออะไร vial คือเป็นน้ำหอมทดลองใช้เวลาที่เราไปซื้อน้ำหอมแล้วเขาก็จะแถมมานะคือน้ำหอม vial ส่วนมากมันจะเป็นไซส์แบบ 1.2 อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเต็มที่เลยก็เจออาจจะมีเจอแบบ 2 ml บ้างอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากก็จะเป็น 1.2 ml นะเป็นหลอดเล็กๆเลยนะน้ำหอมมินิ น้ำหอมมินิก็คือน้ำหอมขวดจิ๋วๆเลยคือมันจะเป็นการเหมือนแบบย่อไซส์จากขวดจริง ๆ ของมันอ่ะมันเหลือเป็นจิ๋วนิดเดียวนะครับ คือจะเป็นน้ำหอมที่น่ารักมาก แล้วก็จะมีการใช้งานโดยการเป็นแบบแตะแต้มนะ อารมณ์เหมือนคือเป็นยาดมพิมเสนน้ำอ่ะจะเป็นการแบบคว่ำแล้วก็มาแตะตามร่างกายอะไรเงี้ย ก็จะไม่ใช่หัวสเปรย์นี่ก็คือน้ำหอมมินินี่เอง ชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าอยากได้น้ำหอมแท้ย้ำว่าน้ำหอมแท้นะครับ ทักมาหาผมได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook นะแล้วก็หรือว่าจะเป็นทางกลุ่มต่างๆ ทั้งกลุ่ม Line และกลุ่ม Facebook นะครับ มี Line @Official ให้ด้วยนะครับ เป็น @Moss Mellow นะครับทักมาได้เลยครับ ทุกช่องทางผมมอสเป็นคนดูแลตอบแชทเองทุกช่องทางนะครับ ถ้าหาไม่เจอไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับทุกคน